ว่า โอ โอ ว่าโออาแล้ว งอ รักงามเอ้ย เมื่อ28 กรกฎาคม พี่น้องได้มาบรรจบ ที่เป็นกำรบมิ่งมงคล โนนพดลสมัย ประวัติราเกล้าแล้วนี้ หล่นกล่าวของชาวไทย เมื่อเป็นลม ใส่ที่ปองปอก โนเล่าปะซกนิกร ได้นะ เมื่อตลอดวันเวลาแล้วนี่ก็มา ที่ได้มาประจักษ์แล้วได้เป็นลักเคียงคู่ เงยอนุสรณ์ ประเทศไทยมันคงแล้วสถาพรจุลีกรวันทา โนพระบารมี เมื่อมหาวชิราลงกรณ์วชิราเกล้าเจ้าอยู่หัวเจ้าไทยทั่ว จงรัก แล้วมาเป็นสักขี ข้อบารมีแล้วนี่ของ ศักดิ์สิทธิ์ทั่วปัตตภี ช่วยมีสุขสวัสดิ์ พิพัฒมงคล อยู่เป็นหลักแล้วนี่ก็รักราช ให้ยืนนาน เป็นปณิธานสืบชาติ เงยพระราชกุศล เหมือนพ่อหลวงแล้วของเรานี่ตัน งงพระภูมิพลบันดาลดลในตัวราช แล้วชาติเราเจริญ ให้เคียงคู่อยู่บัลลังก์ทอง ให้เคียงคู่แล้วคงคู่บัลลังก์ทองเป็นมิ่งขวัญของพี่น้อง เราหนังเสสองสันราเสริญ ข้าพระพุทธเจ้าแล้วศิลปิน แล้วข้าขอเชิญชวน ข้าพระเจ้าแล้วนี่ศิลปิน แล้วได้ชวนเชิญข้อพระองค์ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน แล้วยิ่งยืนนานข้อพระองค์ทรงเจริญ ยิ่งยืนนาน วันเอ๋ย ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าหนังสถิตปรีชาศิลป์ ในนามสมาคมศิลปินพื้นบ้านนครศรีธรรมราช รับหน้าที่แสดงเป็นลำดับที่สองของโรงกองหนัง ของสมาคมศิลปินพื้นบ้านนครศรีธรรมราชนับ จากบัดนี้เป็นต้นไป นำคุณผู้ชมที่เคารพมาพบกับพระมหานครศรีวิชัย ในสถานที่แห่งนี้พระราชากรพินเป็นผู้ ดำรงตำแหน่งพระประมุข แล้วก็พระนางจินตนามหาราชินี ในวันนี้ ราชากรพินได้เรียกประชุมบรรดา เหล่ามุขอำมาตย์ทั้งหลาย เพราะพระองค์มีเรื่องติดใจอยู่ประการหนึ่ง เกี่ยวกับ การที่พระนางเจ้า จินตนา ได้มีพระอาการแท้งลูกเสีย ตั้งเมื่อ3 เดือนที่แล้ว พระองค์จะได้ มีนโยบายอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหานี้และสืบสาน หาความจริงจากเรื่องนี้ ติดตามหาความเข้าใจในฉากต่อไปครับ ว่าเอวเมสุตัง ในครั้งหนึ่ง เมื่อการจารึกประวัติไวรัสเรื่องใดสักครึ่งศตวรรษ ประวัติการ พระนครศรีวิชัยเสวตฉัตรแล้วสืบกษัตริย์ สันติ บริหาร ทุกสมัยชัยโยกโอลาลานรัชกาลจักรพรรดิ งอปัจจุบันแล้วทูลกระหม่อมจอมเจอ เฉลิมลบ เมื่อทูลกระหม่อมจอมเจิมเฉลิมลบจักรภพปัวใน ไอ้สวรรค์ พระทรงท่านโกระปินแล้วนี้ก็พูดทรง สิ้นใจคนสำคัญ แล้วในวันนั้นจะเรียกราชินี งอที่รวมใจงอนางเจ้าเข้ามาไหว้ และกระหม่อม แล้วก็จงได้อนุญาต นี่พระนางเอ้ย วันเวลาที่เราครองราช สืบราชสมบัติ ก็รู้สึกว่ามันเกิดอะไรที่พิสดาร ตอนนั้นเธอเองก็มีท้องมีครรภ์ขึ้นมา แต่แล้วปรากฏว่า ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่พี่คาดหวัง หวังว่าจะได้มีพระราชโอรสหรือพระราชธิดา ไม่จะได้สืบสานราชบัลลังก์สืบไปแต่แล้ว เธอก็แท้งลูกได้จนได้ มันเป็นเพราะอะไรที่อยู่เฉยๆแล้วมันแท้ง ขอเดชะพระอาชญาไม่พ้นเกล้า ทูลกระหม่อมเพคะ ก็มันเป็นเรื่องที่สุดวิสัยจริงๆก็มันแทงลูกแล้วหม่อมฉันจะทำยังไงอ่ะ ก็แล้วฉันจะเอาใครมาสืบสานราชสมบัติล่ะ มันแปลกแปลกอยู่นะ ก็ทูลกระหม่อมเพคะ ฉันไม่ได้มีเจตนา ก็ไม่มีใครที่จะไม่รักลูก ไม่อยากจะมีลูกแต่แล้ว ก็มีอาการประชวรและก็แทงลูก มันเป็นไปได้ด้วยนายพูนนะ ครับจะไหว้บังคมไปอยาก ผม <coughs> นายพูน เนี่ยเพิ่งมาเยอะหรือครับมาจากนครอะไรไม่รู้เดียว ไอ้โรมวิไสอะไรไม่รู้ ทีนี้ไม่ทราบเรื่องไปยากา ไอ้ว่าเป็นไปได้ไม่ได้มันรู้แต่ว่า แกกันทองไม่เกิด แล้วก็ ลูกตายจะในทองก็เรียกว่าแทงไปยากา อ๋องั้นเหรอ ฮะไปยากา แล้วปั่นเพื่อนในบุญนะ เห็นได้เข้าว่าจะมายิกหนูราเด็กเดียวยิกเปล่งบอกอยู่ มันไม่ใช่ไอ้นั่น ไม่ใช่ผมแมนผีแต่ผม <laughs> แล้วชื่อพูนหรือเปล่าเราพูนใช่ไหม บอกไม่เข้าใจหน่อยที่มันเพราะอะไร โอ้ก็รับรองโดยกล่าวพยากาเด็กเดียวที่มายิก เปล่งบอกเด็กวันใจนุ้ยนุ้ไม่ใช่ผม ไม่ทันอยู่แล้ว ผมไม่ใช่พูนกับเบิ้มเมียโนพูนเอา แล้วมันชื่ออะไรกันแน่วะ ทำใจในพ่อมือ จะว่าเรื่องแทงนี่มันแทงได้เพเลยคนยิงกันไม่เกิด รักษาสุขภาพไปดีมันแทงลูกได้เหมือนกัน เป็นอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่สบายใจเลย แล้วนายพูนดูแลพี่น้องประชาชนยังไงฮะ มึงเล่ๆแทนกูมั่งเนี่ยกูไม่ไข่ยอดทั้งมาเล่ไป ก็เล่จ้าปาดยาไม่ผลกล่าวพ่อมือ พ่อเมงนี่กว้าวอยู่เลยตลาดกลางกัน แต่แรก มาประชุมบ่อยแล้วทุกวัน ไม่ไข่นัด การเดินการเอินคนแก่นี่ เรามันไม่สะดวกที่นี่เด็กๆมันก็รังเกียจอะไร สมัยก่อนศาลากลางตีปักผมนี่ แล้วผมขึ้นลงจวนผู้ว่าไปทำไรจวนผู้ว่านะมึงไปใจจวนผู้ว่าไปก็อนุญาตปืนเหมือนอ๋อ ทำทายนักเลง ตกลง ได้เพราะว่าตอนนั้น ได้แล้วผู้ว่าใหญ่ผู้ดีพอทำทาย ออกอนุใบอนุญาตพก อีก็สืบไปแล้วนี่ปืนจะว่าอีพก พออีพกไม่ได้พกก็ว่า ไม่จำเป็นเดี๋ยวพอเต้นเดี๋ยวแล้วนั่งอยู่มาตรงพกไม่ปืน อันก็ว่าเลย ผู้ว่าผม ไล่ก้อนแล้วว่าแต่เล็กนะเปิดเมืองกันว่าผม ว่าเต้นเดี๋ยวแล้วนั่งปาดทำไรปืนนัก แล้วก็คิดมากคิดว่าเราเชียงอีตายนู่นนั่งมาดกันไม่รู้อีรถไม่รถนี่คืนนี้แหล่ๆกันพี่น้องก็ นี่ท่านขุน ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิว่า ไอ้ที่เราเองนะสั่งให้ไปตามตาขุนมาตาขุนที่เป็นโหรน่ะ ก็รู้จักกันดีไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมไม่ตามมา ขอเดชะพระอาชญาไม่พ้นเกล้า ควรไม่ควรสุดแล้วแต่พระองค์จะทรง พระกรุณาพระยาค่ะ ข้าพเจ้าได้ติดต่อตาโหนไปแล้ว แล้วก็บอกนายพูนมาแล้วไว้แล้วด้วยทำไมมันไม่บอกพระองค์ด้วยพระยาค่ะ โอ้ยพูดในไล่เรื่องเว้ย คุยคิดบัญชีตีกับมึง มันปั่นเปลือแต่ไม่บอก บอกแล้วเขาร้อนอยู่ดิ แล้วบัดนี้ตาโหนอยู่ที่ไหนอะฮะ ไปพามาเร็วๆกันตาอ๋อ พะยะค่ะ ต้องขอประทาน อภัยพะยะค่ะ ข้าพเจ้า ก็จำเป็นจริงๆที่ว่าทำให้ล่าช้าเพราะราชการงานเมืองมันเยอะแยะตาแปะตอนนี้ เพราะไหนจะคิดเรื่องไอ้ดิจิตอล วาเลตเลนไทยบ้าง ไอ้ดิจิตอล พาเลทบ้าง ก็มั่วทำอะไรไม่ถูกอยู่ตอนนี้ แล้วอีกอย่างก็ ไอ้ พี่เหลิมก็ทำท่าว่าจะไม่เป็นมิตรกับข้าพระพุทธเจ้าไปเรื่องไปหาตาโหนมาก่อนไป ตาโหนมาเร็ว กราบถวายบังคมพระยาค่ะ ข้าพเจ้าตาโหนพิชัยขึ้นมาลุกขึ้นลุกขึ้นพระยาค่ะ ในลง ทำนายทายทักดวงพระชะตาของเราฮะ แล้วก็ทำนายว่า ก็ทำไมลูกของเราถึงได้ ไม่มีประสูติการคือแท้งซะก่อนฮะ แล้วก็เราจะทำอย่างไรในการที่จะ ให้คนมาสืบสานราชบัลลังก์ในตาโหนพิชัยลองทำนายทายทักได้ แล้วก็ตลอดถึงดวงบ้านดวงเมืองด้วยว่า เศรษฐกิจมันจะเพิ่มพูนสถาพร ไอ้นโยบายที่เขาจะใช้ ดิจิตอลวอลเล็ตนั้นมันจะได้หรือเปล่า แล้วก็ทำนายว่าน้ำมันจะได้เป็นของประชาชนหรือเปล่า หรือว่ามันกลายเป็นสัมปทานของ ทุนผูกขาด ก็ พระองค์ได้โปรดกรุณา ข้าพเจ้า ทำนายเท้ามาแต่เรื่อง ที่ ทำนายได้ เรื่องเศรษฐกิจเรื่องไอ้สังคมเรื่องการเมืองข้าพเจ้า จะไม่ก็พูดกับเพราะกับเฉลอมันนิดกันออก ใส่ลาวหัว มั่วกันมึงกูเลย อ๋อทำนายมา ว่ามันเป็นอย่างไร แล้วกูจะเอาคนที่ไหนมาสืบสานราชบัลลังก์ฮะ เมื่อไรที่ว่า มันจะสำเร็จ บ้านเมืองจะได้มีผู้สืบสานราชบัลลังก์ ข้อเดชะข้าพเจ้าจะได้ ทำนายได้ แต่ว่าเรื่องดวงเมือง ดวงประเทศเรื่องเศรษฐกิจนั้นข้าพเจ้าก็ไปคิดเป็นการบ้าน อีก3 ราตรีจะมาให้คำตอบไปยะคะ ได้ งอนังเราเสกเล็ก หรือเล็กผ้ากับนาที มานั่งลงเสกเล็กผ้านาทีปีเดือนเกิด วันกำเนิดแล้วนี่ เตรียมพร้อมจบไว้ครบเสร็จ พระจันทร์ เหลือบวชพระจันทร์ให้ใจจันทร์วันที่7สมื่นเป็ด มีคา พระกุมาร เมื่อได้กำเนิดเกิดกายใจเสียแล้วกุมารเกล ไม่ได้อยู่กูสถาน แต่พวกผมบอกหมดไม่ได้แล้วนี่ก็เรื่องเสียหาย ไม่ได้การเป็นสัญญาณอันตราย โมเมอ กับควายตน เอา และทำนายว่าอะไรตกลง ตาหน คือทำนายว่า พระองค์ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใย พระองค์นั้นตามดวงประชาทานมีลูกอยู่แล้วหนึ่งคนหนึ่งพระองค์อะไร ทีนี้ อาจจะนิวัตกลับมาพระนคร ต่อเมื่อใดครับพระพุทธเจ้าไม่ทราบ แล้วก็ประการหนึ่งเรื่องของการทำนายดวงบ้านดวงเมืองข้าพเจ้า ก็ เวลาสัก7 ราตรีไปพิจารณา และจะมาให้คำตอบ ดีแล้ว แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะกูไม่มีลูกมึงรู้ไหม และ โอ้ไม่ทราบพระยาค่ะ ขอพระองค์โปรดประทานอภัยข้าพเจ้าทำนายไปตาม เหล็กผ้าหน้าตี อีก7 ราตรีแล้วก็มาให้คำตอบเรื่องดวงบ้านดวงเมือง ไอ้เรื่องลูกกูไม่เชื่อถือมึง ครับตะไว้บังคมลาพระยาค่ะ งราชานังสังเส วากามา เมื่อราชานังสังเสวากามา ให้โอกาสทำนาย นี่คงจะได้พ้น แล้วเลยนำจินตนานิรมน เมื่อเข้าสู่มณฑล กลางมานีที่ไสยา เมื่อท่านคุณพลวัชรารักษาการ เมื่อกำหนดห้ามไม่อาลัก ที่ได้คว้าว่ารักข้า สร้างทหารตรวจการด่านประภารา และจะตั้งนักขาราศรีวิชัย เรื่องใหม่มันยังมี เราจะตั้งนักราช